สวัสดีค่ะ พบกับช่วงประเด็นฮอตของ Sex is All Around นะคะ เรื่องทดลองอยู่ก่อนแต่งควรมี limit แค่ไหน น่าสนใจอีกแล้วค่ะ เพราะตอนนี้หันไปทางไหนที่เห็นควงกันเป็นคู่ๆนั้น ไม่ใช่คู่แต่งงานหรอกค่ะ แต่เป็นแฟนกันเฉยๆ แต่ไม่แค่นั้นนะสิคะ ก็เขาดันจับคู่อยู่กินกันด้วยตามหอพักหรือห้องเช่า อ้างว่าลองอยู่กันก่อน ไม่รอดก็เลิกได้ แต่มันอาจจะไม่ง่ายนะสิคะ เกิดเผลอท้องขึ้นมาซะก่อน จะเกิดอะไรขึ้น ไม่อยากมโนเลยค่ะ เอาเป็นว่าเราไปตระเวนหาคำถามเด็ดๆ ไปฝากคุณหมอให้ได้ปวดหัวกันดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับการทดลองใช้ชีวิตคู่นะคะ การที่ปัจจุบันนี้ก็จะมีหลาย ๆ คู่ที่จะมาทดลองใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก่อน ก่อนที่จะแต่งงาน หรือว่าก่อนที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริง ๆนะคะ บางคนก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขก็คือเข้าใจกัน อยู่ด้วยกันดีๆ มีความสุขถึงจะตกลงแต่งงานกัน แล้วก็มีหลาย ๆ คู่ที่ทดลองใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้ว แล้วก็เลิกลากันไปนะคะ ก็คือมีสาเหตุหลายอย่าง ทดลองอยู่ด้วยกันแล้ว เข้าขากันไม่ได้ มีปัญหาเล็ก ๆ น้อย ๆ เคลียร์กันไม่ลงตัวอย่างเงี้ยค่ะ การใช้ชีวิตคู่ก็มีทั้งไปได้ด้วยดี แล้วก็ล้มเหลว
อยู่ก่อนแต่งนะครับ ผมว่าสมัยนี้เขาไม่ถือกันแล้วนะครับ เพราะขนาดแต่งกันแล้วมาอยู่ ยังอยู่กันได้ไม่นานเลยครับต้องเลิกกันเพราะอยู่ก่อนแต่งจะได้มีการได้ทดลองใช้ชีวิตคู่ ถ้าไปรอดก็อยู่กันไปยาวนะครับว่าดีดีนะครับอยู่ก่อนแต่ง
กลับมาต่อกันในช่วง Sex Secret ครับท่านผู้ชมฮะแล้ววันนี้ก็ยังอยู่กับนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับนายแพทย์สุกมลวิภาวีพลกุลนะครับแล้วก็น้องสุดสวยของเรานะน้องใบเตยครับสวัสดีทั้งสองท่าน
สวัสดีคุณ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่
ผม
อ้าวโอ้โห
อ่า
ะ
วันนี้สวยจริงๆนะคุณหมอฮะมาในธีมสีชมพูสีม่วงนะฮะผมชมออกหน้าออกตาไปป่ะฮะ
อืมฮึ อืมฮึ อ่าฮะก็เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไปตัดทิ้งได้
อ่ะไม่ได้ตัดทิ้งแน่นอนนะครับวันนี้ครับต่อเนื่องกันเลยนะฮะจากที่เราได้ดูอีโรติกนะครับซิทคอมของเราไปนะ
ค่ะ
อืม
เรื่องราวจะเกี่ยวกับว่าการอยู่การใช้ชีวิตกันก่อนที่จะแต่งงานนะครับ
อืม อืม
ให้คุณหมออธิบายนิดนึงดีกว่าว่าตรงนี้เนี่ยถ้าอธิบายคร่าวๆมันมันเป็นยังไงบ้างครับ
สมัยก่อนเนี่ยค่านิยม
ค่ะ
ครับ
วัฒนธรรมประเพณีของเราเนี่ยก็คือจะต้องแต่งงาน
ค่ะ
ครับ
แล้วถึงค่อยอยู่กินกันเป็นสามีภรรยากัน
อ่า
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเรื่องเซ็กก่อนแต่งงานเนี่ยก่อนพิธีวิวาห์ก่อนจะมาเป็นคู่สมรสเนี่ยเขายังไม่ยอมรับ
ครับ
แต่สมัยนั้นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเอ่อคนเขาแต่งงานเร็วอ่ะอายุ
ค่ะ
อืม
สิบห้าสิบหกเขาไม่ได้เรียนหนังสืออ่ะเขาก็อายุไม่ถึงยี่สิบปีเขามีลูกมีผัวแล้วอ่ะ
อืม ครับ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เราอยู่ในวัยเจริญพันธุ์เราต้องเรียนจนจบปริญญาตรี
ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วต่อปริญญาโทเสร็จแล้วอ่ามีแฟนแล้วอ่าก็ยังแต่งงานไม่ได้เพราะอะไรเออรอมีบ้านรอมีรถรอให้พร้อมมึงจะรอรอรังไข่ฝอฮะ
ครับ รอรอ
แล้วเดี๋ยวนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาแต่งงานตอนอายุสามสิบกว่า
คือ
ค่ะ
ทุกวันนี้คือเรื่องปกติครับหมอ
แล้วพอใครอายุยี่สิบกว่าแล้วแต่งงานกัน
รู้สึก
โอ้
แต่งงานเร็วแต่
ว่าเร็วมากเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหมอ
จริงๆผมแต่งงานตั้งแต่อายุยี่สิบสองนะ
ไม่แต่หมายถึงว่าอย่างรุ่นเตยอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ค่ะส่วนมากอย่างเตยเตยอายุยี่สิบหกแล้ว
อืม
อ่า
ก็คือน้อยมากที่จะมีแบบเพื่อนที่แต่งแต่งงานกันไปแล้ว
อ่าหรือหลายคน
อ่า
อืม
ก็ยังไม่มีแฟน
ใช่
ครับ
เพราะตอนนี้ผู้ชายเริ่มกลายเป็นของหายาก
ค่ะ
เนี่ยฮะผมยังอยู่ยังเหงาเหงาอยู่เลยหมอฮะผมก็จะสามสิบกว่าแล้วเนี่ย
เออถูกเออ
ไม่เป็นไรครับยังมีผู้ชายให้เลือกเยอะ
<laughs> โอ้โหอันนี้คือทางเรื่องใหม่
อ่าคือผู้เนี้ยแต่งงานกันช้าแต่ว่าฐานะทางสังคมเขายังไม่พร้อมที่เขาจะแต่งงานใช้ชีวิตคู่กัน
ครับ ครับ
คนเราคิดภาพว่าอุ๊ยพอแต่งงานแล้วจะต้องมีเรือนหอมีบ้านมีรถมีต่างๆแต่ว่าสรีระร่างกายของเขาเนี่ยพร้อมแล้ว
อืม
ค่ะ
พร้อมแล้วตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเกิดความเคลื่อนกันคลาดกัน
อืม อืม ครับ
เอ่อเหลื่อมล้ำกันเหลื่อมกันในระหว่างเอ่อสรีระทางกาย
ตอน
ค่ะ
ครับ
อ่าปัจจัยทางชีวภาพกับปัจจัยทางสังคม
เออ
อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาแต่งงานกันอายุประมาณผมยังเคยเห็นสิบ สิบแปดก่อนหน้านั้นก็ยังมีนะฮะ
อ่า หรือยังในสังคมมุสลิมหรือว่าต่างจังหวัดในชนบทเนี่ยที่เขาไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ย
เออ
ค่ะ
ทางเหนือเนี่ยอายุสิบแปด สิบเก้าเขาแต่งงานแล้วใครอายุเกินยี่สิบแล้วยังไม่แต่งงานยังไม่มีแฟนเนี่ยถือว่าผิดปกติ
ครับ โอ้โห
เดี๋ยวนี้เลื่อนไปเป็นสามสิบ
แล้ว
ต่อไปอาจจะเป็นสี่สิบก็ได้นะครับ
โอ้โหแล้วแล้วทำไมฮะมันมันผมสงสัยเลยนะมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะจากเมื่อก่อนผมว่านะถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยคน
ฮะ
ค่ะ
คนมีลูกยี่สิบกว่าๆจนถึงก่อนสามสิบมันเป็นหลักที่เราทุกคนผมว่าเข้าใจ
อ่า อ่า
แต่กลับกลายเป็นว่าปัจจุบันใครยี่สิบห้าแต่งโอ้โหไอ้นี่ไม่ทำตัวให้มันหางงหางานกลายเป็นคนผิด
อ่า เพราะเราเป็นค่านิยมเรื่องของจะต้องมีทรัพย์สมบัติต่างๆเตรียมพร้อมเพื่อการมีลูก
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
แต่จริงๆผมส่งเสริมและผู้หญิงเนี่ยควรจะมีลูกตอนอายุ
ครับ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ครับ
บวกลบหัวท้ายอีกห้าปีก็คือ
อืม
เออ
ยี่สิบถึงสามสิบห้า
ยี่สิบถึงสามสิบห้าแล้ว
อ๋อ
ฮะ
ถ้าหลังจากนั้นนะคะคุณหมอมันจะมีปัญหา
เอ่อ ถ้าเอ่อมีลูกช้าเนี่ยอายุเกินสามสิบห้าขึ้นไปหรือสี่สิบปีขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อาจจะมีความผิดปกติทางเรื่องของสมองของเด็กก็ได้
อืม
นะครับ
อ๋อ
โอกาสเสี่ยงมันสูงนะครับคุณนะแต่ว่าอ่ะเราย้อนกลับมานิดนึง
ใช่ หรือว่าเกิดภาวะมีบุตรยาก
อ๋อมีบุตรยาก
ค่ะ
คือพออายุสามสิบกว่าแต่งงานกันแล้วคราวนี้อยาก
โอ้ย
อยากมีลูกก็ไม่มีแล้วอย่างเงี้
จะมีลูกก็ไม่ไม่มีลูก
ผมคุณหมอฮะผม
ยค่ะหมอ
อืม
มีวิธีแก้ไขมีบุตรยากไม่ต้องยากเลยฮะ
อืม ฮะ
ค่ะ
นู่นฮะฮ่องกงฮะ
ทำไม
ไปขอลูกได้ฮะหมอ
อ๋อ
ปะโถเดี๋ยวนี้มีกันเต็มไปมดลูกอาจจะฝ่อแต่ว่าความเชื่อไม่ฝ่อฮะยังอยู่ครบเหมือนเดิม
แล้วเราไปได้ไหมคะพี่แตงโมไปแล้วได้ไหมคะ
ฮะ ไม่ได้
ไม่ได้
หลายคนเขาอยากมีลูกของตัวเองที่เป็นสืบสายเลือดของตัวเอง
<laughs> ครับ อ๋อ
นะครับคราวนี้เรื่องอยู่ก่อนแต่งเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่าสิบกว่าปีแล้วนะผมเคยเสวนาเรื่องนี้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ขึ้นเวทีก็มีดาราผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม ครับ
สวยด้วยออกทีวีดังด้วยแล้วเขา
ค่ะ
อืม
ก็มากับแฟนอ่ะแล้วเขาก็เช่าห้องอยู่ด้วยกันแล้วเขาก็ขึ้นเวทีแล้วเขาบอกเลยว่าเขากับแฟนเนี่ยทดลองมีเซ็กกันก่อน
อืม
ค่ะ
คือใช้ชีวิตคู่ด้วยกันก่อนเพื่อดูว่าไปด้วยกันได้ไหมในเรื่องความสัมพันธ์ในแนวนอน
อืม
ค่ะ
คือถ้าเรื่องเซ็กไปกันได้เนี่ยนะโอเคถูกใจ happy
ครับ อืม
เขาจะแต่งแต่ถ้าเรื่องเซ็กไปด้วยกันไม่ได้อย่างเนี้ยเขาจะไม่แต่งเขาบอกว่ามันดีกว่าการที่เขาแต่งไปแล้วแล้วมาทดลองอยู่
โอ้ ครับ เออไม่ work
ไม่ให้ทดลองคือแต่งไปแล้วแล้วมาอยู่กันมีเซ็กกันแล้วเกิดมันไปไม่ได้เนี่ยแล้วมาหย่าเนี่ยเขาบอกเขาเสีย
ครับ ครับ
ซึ่งผมก็อืมฟังผมก็ยอมรับนะ
อ่า อันนี้มีเหตุผลไหมครับคุณหมอถ้าคุณหมอมีเหตุผลอ่ะอย่างนี้ผมแตกยอดจากที่คุณหมอพูดเมื่อกี้นะฮะคุณหมอบอกว่าการทดลองว่ามีเซ็กแล้วโอเคไหมถ้าโอเคแล้วจะแต่งถ้าคนเขาคิดว่ามีหลายคนพูดผมเชื่อนะฮะว่า
มีเหตุผล ครับ อืม
มีเซ็กปุ๊บถ้าเซ็กโอเคอยู่ด้วยคบได้แต่ถ้าเซ็กไม่โอเคเลิก
ใช่ใช่
อ้าวอันนี้กลายเป็นว่าคุณเลือกคนเพราะว่ามีเซ็กนี่คุณบ้ากาม
อืมแต่ผัวเมียมันต้องมีเซ็กกันอยู่แล้ว
อันนี้อันนี้คือพวกโลกสวยไงฮะแต่ว่าเรื่องจริงอ่ะถ้าไม่โอเคแล้วคุณจะต้องทนมีเซ็กกับคนที่คุณไม่โอเคไปตลอดเหรอ
อ่า อ่าฮะ อ่า แล้วถ้าแต่งงานไปแล้วมันกลายเป็นว่ามี commitment มีข้อผูกมัดกันแล้ว
เออ
อืม
นะครับแล้วก็เปล่าว่าพอแต่งงานแล้วเฮ้ยเพิ่งมารู้ว่าผู้ชายเป็นโรคหลังเร็ว
เออครับ
ไปเพราะฉะนั้นหลายคู่ที่แต่ง้งานกันแล้วอยู่กันแค่ไม่เกินหกเดือนแล้วหย่าร้างกันเนี่ย
โอ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสาเหตุจากเรื่องของปัญหาเรื่องเซ็กไปด้วยกันไม่ได้
อ๋
อ๋อ
หรือบางคนผู้หญิงบางคนเป็นโรคกลัวการมีเซ็ก
อ ค่ะ
คือไม่ใช่แค่สอดใส่นะครับ
อืม ครับ
แค่จะกอดจูบเล้าลมอะไรเนี่ยที่ผ่านมาผมก็ถามอ่ะแล้วตอนก่อนแต่งอ่ะไม่คิดหรอกว่าจะมีเซ็กคือเขาคิดแต่ว่าผู้ชายคนนี้ทำงานด้วยกันดูแลเราได้เป็นสามีเราได้ใช้ชีวิตคู่กันได้แต่เขาไม่เคยคิดถึงเรื่องเซ็กอ่ะ
อืม อืม อืมอืม อืม โอ้
อ่ะแล้วพอผู้ชายจะมีเซ็กคุณก็กลัวการมีเซ็ก
ครับ
แล้วแถมบอกว่าอันนี้กันเธอไปนอนกับผู้หญิงคนไหนก็ได้เธอไปมีเมียน้อยก็ได้เธอพาเมียน้อยเข้ามาที่บ้านก็ได้ขออย่างเดียวอย่ามีเซ็กกับฉัน
โอ้โห เออ เออ เออ
ผมเลยส่งให้ภรรยาผมพบภรรยาผมเป็นนักสะกดจิตบำบัด
โห
อ๋อ
ส่งคนไข้คนนี้ไปพบ
ค่ะ
ครับ
ภรรยาผมช่วยบอก
คุณหมอตื่นตื่นหรือยังเดี๋ยวคุณหมอตื่นหรือยัง
ช่วยให้ภรรยา
คุณหมอโดนสะกดอยู่หรือเปล่า
<laughs> คุณหมอตื่นหรือยังตื่นแล้วนะฮะ
อาจจะโดนสะกดจิต
โดนสะกดจิตอยู่หรือเปล่าเนี่ยอ๋อเหรอฮะ
ไปพบภรรยาผม
ไม่เคยทราบเลย
นะเพื่อเพื่อเพื่อให้ไปบำบัดภรรยาผมให้คิดอย่างนี้บ้าง
อ๋อ
นะ
<laughs> ไม่ไม่ใช่แล้วคุณ
โอ้แต่
ไม่ใช่
หมอ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะหลายๆคนไม่ทราบสามารถทำได้
ทำได้เป็นโรคกลัวการมีเซ็กเพราะว่า
อืม
ในวัยรุ่นเขาอาจจะเคยถูกข่มขืนเคยลวนถูกลวนลามทางเพศหรือใน
อ๋อค่ะ
ครับ
วัยเด็กเนี่ยอาจจะตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วเห็นพ่อแม่มีเซ็กกันแล้วรู้สึกว่าเป็นภาพน่า
อืม
ตกใจ
กลัวแล้วมัน
อะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
ครับ
ฝังใจอยู่ในจิตใต้สำนึก
อืม
ก็เลยทำให้มีผลต่อชีวิตคู่
อืมค่ะ
โอ้โห
ไอ้สิ่งเนี้ย ผมไม่สนับสนุนแต่ก็ไม่ห้ามปราม
ครับ
อ่าอย่างลูกสาวผมลูกสาวผมอายุยี่สิบเจ็ดปีแ
ค่ะ
อืม
ฟนเขาอายุสามสิบปีเขาก็คบมาเป็นปีแล้วแต่เขาเป็นคริสเตียนที่เคร่งมาก
อืม อืม
ผมไม่เคร่งนะฮะ
อืม อืม
คือเขาเคร่งมากขนาดว่าเขาบอกว่าไม่ได้เขาจะต้องรักษาความสุขจนถึงวัน
ครับ
อืม
แต่งงาน
ค่ะ
เออ
เซ็กคือของขวัญวันวิวาห์จะต้องมีเซ็กเมื่อเมื่อพร้อมแล้วก็คือเมื่อแต่งงานแล้วเท่านั้นผมก็บอกร่างกายเป็นของลูกลูกตัดสินใจเองได้เพราะลูกเป็นเจ้าของร่างกายของลูกเอง
ครับ เออ เออ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นทางเลือกของเขาที่แล้วแล้วแต่คนที่จะมีแล้วกัน
แล้วแต่คนว่าแต่ละคนมีค่านิยมอย่างไร
อาค่านิยม
ค่านิยมที่เป็นขอไข่ไม้โทสระอาคือตัวค่านิยมยังไง
อ่า
ค่ะ
อ่า
แต่ละคนเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองเลือกกันได้
ครับ ครับอย่างนี้ครับพอฟังไปฟังมาแล้วรู้สึกว่า มันจะมาในทิศทางที่ว่าเอ้ยอยู่ก่อนแต่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรมันก็โอเคนะ
คือสังคมตอนนี้ต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่ในกรุงเทพ
อืม
ค่ะ
ในตัวเมืองเนี่ยนะก็อยู่กันก่อนแต่งหรือบางคนอยู่กันแบบไม่เคยแต่งก็มี
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
อืม
อ่านั้นที่
แต่พอพูดถึงคุณหมอขอแทรกนิดนึงครับพอพูดถึงอยู่ก่อนแต่งไอ้นี่ไม่ดีไอ้นี่ไม่ใช่สุดท้ายตัวเองก็อยู่ก่อนแต่งนะ
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นทุกคนก็อยู่ก่อนแต่งหรือว่า
แต่ถ้าถ้าอยู่กันแล้วไปไม่รอดเขาก็ไม่แต่งคือไม่ไม่ถือว่าเป็นผัวเมียกันไม่มีคอมมิชเมนต์
อ่า ทดลองอยู่แล้วกันคุณหมอทดลองอยู่มีให้เห็นเยอะอันเนี้ยคุณสมบัติในการทดลองอยู่ควรจะต้องมีไหมฮะหรือว่าเอ้ยลองอยู่ไปเลยใครก็ได้
อืม นะฮะ เออฝรั่งเขาก็อยู่กันแบบประเภทใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมานานหลายปีจนทั้งในที่สุดเขามั่นใจแล้วว่าคนนี้แน่นอนแล้วคือคนที่เขาจะใช้
ครับ อืม
ค่ะ
ชีวิตคู่ร่วมกันจนกระทั่งตราบวาระสุดท้ายของชีวิตเขาจะขอว่าแต่งงานกับผมเถอะนั่นแปลว่าผู้ชายตัดสินใจแล้วว่าจะมี
ครับ เออ
commitment กัน
ค่ะ
มีความผูกมัดกัน
เออ ครับ
แต่ถ้าเป็นแฟนกันมันแค่เป็นความผูกพันเป็น
อืม
อ่า
emotional bonding เป็นแค่คิดถึงหึงหวงคือตอนนี้หลายคนเนี่ยแต่งงานแล้วก็เกิดภาวะมีบุตรยากแต่หลายคนที่เป็นโสดก็เกิดภาวะมีผัวยากนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับผม <laughs> คุณหมออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็คงจะต้องกลับมาพูดตรงที่ว่าอ่ะถ้าอยู่แล้วเนี่ยมันมีปัญหานิดนึงละมันมันเกิดปัญหาตามมาแน่นอนบางครั้ง
อืม
ค่ะ
ไอ้กรณีที่ว่ามาแต่งแล้วค่อยมาอยู่ด้วยกัน
ครับ
อาจจะมีปัญหาก็คือหลายสิ่งหลายอย่างเราไม่เคยรู้ตอนที่เราเป็นแฟนกันเ
อืม ครับ
ค่ะ
พราะตอนที่เราเป็นแฟนกันเนี่ยแต่ละคนก็ใช้ชีวิตส่วนตัว
อืม
อ่าแล้วมาเจอกันที่เราแต่งตัวดีๆแต่งตัวสวยๆแต่งหน้าดีๆพูดเพราะๆยิ้มแย้มแจ่มใสไปกินข้าวกันไปดินเนอร์กัน
ครับ ครับ อ่า ครับ
ไปดูหนังด้วยกันแล้วก็
ค่ะ
อืม
กลับบ้านไปใช้ชีวิตส่วนตัว
ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าพอแต่งงานแล้วปาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเห็นแม้กระทั่งท่า
โอ้
อืม
นอนเพิ่งรู้ว่ามันนอนกรนเพิ่งรู้ว่ามันชอบตดในผ้าห่ม
เออ อ่าครับ
<laughs> เพิ่งรู้ว่ามันกินข้าว
นี่หนูคิด
อ้าวคุณหมอด่าผมทำไมเนี่ย
มูมาม
<laughs> หนูคิดภาพเธอออกเลยนะพี่แตงโมแบบว่าอย่างเห็นอย่างเงี้ยผู้หญิงส่วนมาก
<laughs> เออ
makeup
ครับ
เออพอเวลาแต่งงานกันไปถอดหน้าถอดขนตาเครื่องสำอาง
อืม อ่าเห็นหมดที่เห็น
พี่พี่ปลงแล้วพี่นึกว่าพี่ได้แฟนใหม่ไงนะฮะ
พี่โฟ <laughs> ได้อีกหนึ่งคนได้เพิ่ม
ได้หนึ่งคนตอนเช้าได้คนหนึ่งเออแฟนหน้าตาดีตอนคืนเออกูได้ผีมานอน <laughs> มันก็มีอย่างนี้แหละน้องเอ้ยนะมันเป็นชีวิตประจำวันนะเอาถูกไหมก็คิด
มองโลกในดำหมด
มองโลกในแง่ดีชีวิตคุณจะไม่มีปัญหานะฮะทุกอย่างสกเออเสพสมให้สุขสมเออเรื่องนี้
ค่ะ
ถ้าเราพร้อมแล้วเรารักคนนี้เอ่อก็ไม่มีใครมาห้ามเราได้ในเรื่องของการที่เราจะมีเซ็กกับคนที่เรารัก
ค่ะ
ครับ
แต่ขอให้เซ็กนั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรัก
ครับ
คือต้องเป็นการ make love ไม่ใช่เป็นการใช้ร่างกายของอีกฝ่ายเพื่อระบายความใคร่
ครับ
แล้วทดลองเพื่อจะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
นะครับแล้วไม่มีอะไรที่มันเที่ยงแท้แน่นอนครับในคู่ที่รักกันเหลือเกินในวันวิวาห์แต่งงานเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว
อืม
ค่ะ
หลายคู่ทุกสิ่งเป็นอนิจจังสิบปีไปแล้วผ่านไปยี่สิบปีในที่สุดเขาอาจจะไปเจอคนอื่นที่ดีกว่า
ครับ อืม
ค่ะ
หรือเราอาจจะไปปิ๊งคนอื่นทุกสิ่งอย่างมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ประเทศไทยนะครับจดทะเบียนสมรสปีละ สามแสน คู่
โอ้โ
ค่ะโอ้เยอะ
จดทะเบียนหย่า
ห
มาก
ร้างปีละ หนึ่งแสนคู่
โอ
โอ
เพราะฉะนั้น้เราต้องช่วยลดสถิติการหย่าร้าง
้
อ๋อ
ด้วยการไม่จดทะเบียนสมรสกันนะไม่ใช่
อ๋อ ผมก็เคิร์มตามหมอเลย
ไม่ ไม่อย่าล้างกันสิคะคุณหมอใช่
โธ่ ให้อย่าอย่าล้างกันให้จดดีแล้ว
เออใช่
ไม่
เออ
จดดีแล้ว
ว่าจะอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่ต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหากัน
ครับ
ค่ะ
ครับโหดีนะเตือนสติพี่งั้นพี่ไม่ทัน
นะครับ
เออไม่ได้โมเคิร์มค่ะ
แล้วอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคุณหมอโอครับขอบคุณ
สวัสดี
ขอบคุณ
นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณใบเตยด้วยนะ
ผม
ขอบคุณด้วยค่ะ
จ๊ะ ขอบคุณนะฮะอ่ะช่วงหน้าท่านผู้ชมครับห้ามพลาดจริงๆนะครับรักต้องกล้าท้าให้ตอบครับ